<coughs> สวัสดีครับ <coughs> อันนี้ให้ชมพระขุนแผนบ้านกร่างครับ อันนี้เป็นกลางเดียวครับ เนี่ยฮะ กลางเดียวนี่จะเป็นพิมพ์แขนอ่อนนะฮะนี่เนี่ยแขนอ่อนมาก เนี่ยครับ กลางเดียวครับ ท่านดูฮะรอยตัดนี่เนี่ย ในรอยรูมีรูเนี่ยฮะธรรมชาติของท่านฮะ ครับ เนี่ยฮะ นี่เป็นกลางเดียวครับ เอาดูนิดดูเนื้อหาท่านนิดนะเนี่ยครับดูเนื้อตรงนี้เนี่ยนะฮะ ความแห้งความเหี่ยวความย่นนะนะฮะดูสิฮะ เนี่ย เนี่ยครับ กลางเดียวครับ พิมพ์แขนอ่อนครับเนี่ยฮะ ท่านชมฮะเนี่ยจะมีคราบฝ้านวลเทา แล้วก็จะมีลาดำ นั่นนะพวกนี้คราบลาดำเนี่ยฮะ คราบฝ้านวลเทาก็จะมีและคราบลาดำเนี่ย เนี่ยผิวก็จะมีเขาเรียก โลงผีโลงผีเขาเรียกว่ารอยแกลบหลุดอะไรพวกเนี้ย เนี่ยครับ มีรู เนี่ยครับ นี่กลางเดียวครับ ดูเรื่องข้างมั้งครับเนี่ย นี่ข้างยิ่งดูง่ายนะเนี่ยเป็นชั้นๆเลยเนี่ยมีลาดำติดอยู่นะ เพราะอันนี้เก็บไว้นานแล้วไม่ได้ใช้เลยเพิ่งค้นเจอเนี่ย เนี่ยครับ เพิ่งเจอฮะเพิ่งค้นเจอ องค์กำลังดีฮะกำลังขึ้นคอพอดี เนี่ยดูข้างก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะท่านดูมีรอยลาดำมีคราบนวลเทาเนี่ยมีรูเนี่ยฮะเป็นธรรมชาติพระกรุต้องมีโพรง หรือคือรอยที่อากาศ ดันตัวออกมานี่ครับดูคราบราดำเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ดูด้านหลังท่าน เนี่ยครับ เดี๋ยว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  เนี่ยครับด้านหลังท่าน เนี่ยฮะ เนี่ยดูง่ายครับองค์นี้ พลายเดี่ยวครับหรือขุนแผน เดี่ยว ขุนแผนเบื้องกลางเดี่ยวพิมพ์แขน อ่อนฮะเนี่ยท่านชมฮะ เนี่ยครับ ดูด้านหน้าหน่อยเนี่ยดูด้านหน้าท่านเนี้ย สวยงามมากครับองค์นี้ครับ แชมป์เลยก็ว่าได้องค์นี้นะเนี่ยฮะ ท่านดูครับเนี่ย แกร่งมากครับแห้งแกร่งครับนี่ดูนี่ เนี่ยครับ โอเคครับ ขุนแผนบ้านกลางครับเดี่ยว พิมพ์แขนอ่อนครับสวัสดีครับ